อาการล่าสุด ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ เจ็บหนักกระทบช้างศึกคัดบอลโลก ทรูแบงคอกยูไนเต็ดอัปเดตอาการบาดเจ็บของฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ภายหลังจากที่ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์กองกลางของทรูแบงคอกยูไนเต็ดได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าข้างขวาจากการแข่งขัน AFC แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มที่ทีม แข้งเทพ บุกไปเอาชนะคิดฉีเอสซีที่สนามฮ่องกงสเตเดียม เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมในนาทีที่ 21 ซึ่งทันทีที่เดินทางถึงประเทศไทย เจ้านิว ได้เข้ารับการตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสมิติเวช ศรีนครินทร์ ผลการตรวจ MRI ปรากฏว่ามิดฟิลด์วัย 30 ปีรายนี้ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงบริเวณเอ็นประกบข้างด้านในและเอ็นไขว้หน้า ซึ่งทำให้เขาจะต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยทีมแพทย์เฉพาะทางที่มีความชำนาญในเร็ววันนี้ สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดขอเป็นกำลังใจให้ฐิติพันธ์และพร้อมยืนเคียงข้างเขาตลอดช่วงเวลาของการรัก อาการบาดเจ็บและการฟื้นฟูสภาพร่างกายในครั้งนี้ เราทุกคนจะตั้งตารอคอยมิดฟิลด์ไดนาโมของเรากลับมาลงสนามบัญชาเกมให้ทีมอีกครั้ง สำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยมีโปรแกรมฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม C นัดแรก เปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานพบทีมชาติจีน วันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ต่อด้วยนัดที่ 2 ช้างศึกจะบุกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ถ่ายทอดสดทีมชาติไทยทุกนัดทาง ไทยรัฐทีวีช่อง 32 CR True Bangkok United